ครับท่านผู้ชมครับสำหรับมื้อนี้พาหลานชายน้องโตโต้มาเที่ยวที่วัด ป่าเขาพนมดงรักครับ นี่ครับ โตโต้เก็บอะไรมาครับ
เก็บคอ
ไหนไหนให้ตาดูซิ
นี่ไง นี่นี่ไงลูกกอก
มะกอก
ลูกกอก
โตโต้เอาไปฝากใคร
เอาไว้ค่ะเอาไว้ฝากอัน
ยายดา
เอาเอาไว้ตากส้มตำ
อ๋อไปให้ยายดาไปตำส้มตำครับระวังระวังล้มนะลูก โอ้ระวังล้มระวังล้มลูก
ไม่ไม่
นนนดูตะกบเรียกซินน
ก็ละ
ครับ
ไอ้ก็ไปไปที่ตรง
นี่ครับ
ระวังตกนะลูก
ทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตะกบจะพาไปเล่นน้ำตรงนู้นน้ำตก
นั่งรอตรงนี้นั่งรอ
เออนั่งรอตรงนั้นแหละครับ
หน้า
อืม
โตโต้ชอบไหมมามาที่วัดตรงนี้โตโต้ชอบไหมครับ ฮะ
ครับ
ชอบไหม
ไม่
ฮะ
ไหว้ก่อนทุกครับก่อนครับ
อ่าไหว้ก่อนทุก่อนทุก่อนครับ
ทุกครับก่อน
ทุหรือยัง
ไปหาเงิน
โอ้จะหยอดตังค์อันนี้มาเอาตังค์ที่ยายอ่ะ
<laughs>
หยอดตังค์เอาตังค์เรียนนะ
หยอดใจกระปุก
อ๋อพี่จะหยอดใส่กระปุก
อืมดีดี
เดี๋ยวเดี๋ยว หยอดตังค์เสร็จเดี๋ยวตาจะพาไปทำบุญกับหลวงปู่ที่วัดนะ ไปให้ยายให้ยายแก้วพาไปไปไปหยอดตังค์
ไปหยอด หยอดตรงไหนลูก
อ๋อมีตังค์ด้วย
ด้วย
เออ
ยังไม่มีตังค์
พี่มีตังค์ด้วยพี่ฉัดไม่มีตังค์
ขึ้นมาตรงถอดรองเท้าถอดรองเท้าถอดรองเท้าก่อน อ่ะขึ้นมาตรงนี้อ่ะทุกครับก่อนทุกครับไหว้ก่อนไหว้ก่อนครับอ่ะแล้วก็เอาตังค์ที่หยอดครับ อุ้ยหลวงหาเงินที่หยอดทำบุญ
บอกตรงไหน
นั่นไงมีรูอยู่
นี่
ครับ
ครับ เอาให้หมดเลย
ทูด้วยครับ
สาธุก่อน
แต่ดูแล้ว
สาธุแล้ว อีก
สาธุอีก
มีเงินเยอะเลยเอาอีก
นี่โตโต้เห็นไหมนี่โตโต้สาธุยัง
พญานาคครับ
เสร็จแล้ว
นี่นี่ครับ ปูเลยครับปูพญานาค
หมดยังลูก
ไม่หมด
หมดตัวแล้ว
ยังไม่หมดนะ
หืม
ไม่หมด
ยังไม่หมดนะ
ทำไมเยอะจัง
ทุกก่อนสาธุก่อนสาธุก่อน
สาธุสาธุก่อนครับเออ
ลงมา
โอเค
ใส่เท้าใส่เท้า
<laughs> ไปเดี๋ยวพี่ไปรอตาทำบุญนะพี่ไปรออยู่ที่กับหลวงปู่นะ พี่เห็นอะไรโน่นโน่นพี่เห็นตัวอะไร
ไปจะจะนั่ง
เห็นปู
เป็นพันพันยานาค
อืม
คนเยอะมาก
ไปละ
เทหน่อย
ไหน
เทหน่อย
ไป
แล้วหลวงตาสิรับ
ล้างมือยังโตโต้ล้างมือยัง
ล้างมือเลย
มียาล้างเพื่อนใหม่อีกแล้ว
เปื้อน
ไปพอ
พอแล้ว
ล้างหน้าด้วย
โอ้โหโตเลยนี่
สูงก็จะโตอีกลึกเลยไป
มันลึก
คุณกับพี่เลย
สูงกว่าพี่เลย
สูงกว่าพี่เลย
พี่น่ะสูงมาก
ไปเที่ยวจดกันไอ้เจ้าน้องตก
อย่าเพิ่งไปแล้วจะตกแล้วตกแล้วตาทำคลิปตรงนั้นก่อน
ไป โตโต้เห็นตัวเลขไหมตรงตรงนู้นน่ะตรงเสาศิลา เลขอะไร
เดี๋ยวพี่เขาดู
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่เห็นเลขอะไรนะบอกตาก่อน
พี่พาไปดู
เดี๋ยวพี่เขาด
พี่เห็นเลขอะไรครับ
ู เดี๋ยวพี่เขาดู
พี่พาไปดูทำไมยายอุ้ม
เออพาพาไปดูสิ
ตรงไหนลูก
ค่ะ
อยู่ตรงไหนลูก
พี่ก็ไปดู
พี่พี่เห็นเลขเหรอครับ
เออไปไปดู
เลขอะไรล่ะ
ไปดูตรงตรงที่ ลาย นั่นน่ะ
ตรงไหน
ตรงนู้นตรงตรงสีขาว
นี่ไงนี่ไงหนูตรงเสานู้นดีกว่าลูกหนู
นี่ลิปา
สีทอง
ไม่
ใช่
ไม่ใช
ไหนพี่เห็นเลขตรง่ไหน
ฉันเรียกตรงตรงนู้น
เออลองพาไปดูดิแกตรงนั้น
เดี๋ยวฉันไปดู
ไกลไหมไกลไหม
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไป ถ่ายเสาศิลาเดี๋ยวจะพาไปดูเอง
ในตรงไหนตรงพระพุทธรูปนั่นบ่
ตรงนู้น
นั่นไงตรงพุทธรูป
พี่พี่เห็นเลขที่นู่นเหรอไปยายพาไปดูเลขสองคนเนาะ แล้วกลับมาบอกตะกบกับตะเมกเนาะว่าได้เลขอะไรเนาะ
ครับ ตัวโตเพิ่นเห็นเลขครับท่านผู้ชมแปลกจังครับ เมื่อกี้เพิ่นว่า สิพาไปเบิ่งครับเพิ่นว่าเห็นตัวเลข
อันนี้เขา เขาบริถามเลย
อืม
เขาบริถามเลย แต่เพิ่นบอกเขาบ่สิพาไปเบิ่ง
พาไปเบิ่งเลขเพิ่นว่า สถานที่แห่งนี้เพิ่นก็บ่เคยมาจักเที่ยโตโตบ่เคยมาจักเที่ย นี่วันนี้โตโตมาทำบุญครับ
นี่ตั้งหน้าเจ้าของ
ทีนี้ทีนี้อีก ครับ
สาธุก่อนสาธุก่อนครับ
ป่าเดี๋ยวไปไปหาหลวงหลวงปู่กัน ไป
นี่ไงหมา
ใช่นี่หว่าน้อย
นี่ก็น้อยเหมือนกัน
ไม่ใช่
ได้บ้างไหม
ได้นิดหน่อยค่ะ ไม่เอาอะไรมาให้หลวงตา
อัน
ให้หลวงปู่อ่ะเอาไปให้หลวงปู่ไป
อ่ะไปไปให้หลวงตาอ่ะ
พี่จะมาทำบุญกับหลวงปู่บ่
ขึ้นดีๆลูก
ขึ้นดีๆลูก
นะครับ
เออเอา
นั่งนั่งลง
นั่งลงนั่งลงกราบหลวงตาด้วย
กราบ
นั่งลงกราบ
กราบสวยๆสามครั้งหนึ่ง
กราบเออ โอ้กราบกราบ
อ่า
สามครั้ง
อีก
สามครั้งสาม
อีกอีกสองครั้ง
กราบสามดิกราบสาม
อีกสองครั้ง
อ้าวหนึ่ง
<laughs>
หนึ่งกรึบลง
อ่าไป
กราบ
หนึ
ลงครับ
ก้มลง
่ง
ถูก
อ้าว
อีกครับอีกครับ
สอง
สอง
ได้จะหนึ่งไหม
อ่ะ
โอ้โห แต่ทีเดียว
พี่เอาถวายหลวงตาแล้วเหรอครับ
ได้ที่หนึ่ง
พี่ให้ให้น้องตาให้ให้หลวงปู่รดน้ำมนต์ให้ไหม เออ
ไม่
ไม่เอาไม่เอาไม่ชอบ
น้อยพอแล้ว
พี่ไม่ชอบ
กลัวน้ำมนต์
กูหนาว
ชอบไหมลูก
เมื่อก่อนล้างจานเท่าไหร่ล้านก่อน
โอ้
ก็ได้สิบกว่าล้าน
โอ
เมียว้ เมียวเมียวเมียว
ถือ ถือใต้ดินด้วย
เมียวเมียวเมียว
ทั้งสามตัวสองตัว
เมียว เมียว
อ๋อ
แล้วก็
ตัวตัวนี้
ถูกลอตเตอรี่ด้วยรางวัลที่
แมว
นี่บอก
สี่รางวัลที่สาม
ครับตัวนี้สวย
บวชกัน
ก็ซื้อเป็นร้อยสองร้อยใบ
ครับ
ตัวนี้สวย
นี่นะ
ครับ
ลงทุนสามสี่หมื่นห้าหมื่น
ตัวนี้สวยเหมือนกัน
ครับ
ที่นี่
อ๋อมีเงินเนาะ
เงินอยู่ข้างใน
ฮะ
อยู่ข้างใน
ถูกได้เป็นล้านล้านสิบล้าน
อ๋อนี่ไงไปหยอดไปหยอดขึ้นไปหยอดตรงนั้น
เอายังไม่หมด
นี่นี่พี่พี่
ไปหยอดตรงนั้น
พี่มาหยอดกระปุก
ไปหยอดตู้ครับ
หยอดตู้เลยลูกไป ไหนเอาตังเอาตังหยอด
ขึ้นไปขึ้นไปหยอดเลยครับ
เออหยอดตู้เลยนะครับ นี่หยอดตู้นี่ลูก
นี่นี่ตู้อยู่นี่
นี่เห็นไหมตุ้ยนี่
นี่ตู้อยู่นี่
นี่บอก
ครับ
วันนี้โตโต้มาทำบุญ
เอาให้หมดตัวให้ได้เลย
หยอด เห็นเห็นตู้หยอดไม่ได้ครับหลวงปู่หยอดหมดเลย
หยอดหมดตู้
หยอดทั่ววัดแล้ว
รู้จักก่อนเลย
ครับ
ข้างในเงินอะ
อยู่ข้างในมีเงิน
เล่นร้อย
แบงค์ร้อย
แบงค์ร้อยโอ้ยหูอีกเนาะแบงค์ร้อย
ร้อยข้างใน
แบงค์สีอะไรลูก
เลขสี่ห้า
แบงค์
แบงค์สี่ห้า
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 เออแบงค์สี่ห้า
แบงค์สี่ห้า
มันบอกเลขแล้วอ่ะที่นั่น
ใช่ไหมหลวงปู่บอกเลขแล้วเนาะครับ
มันบอกเลขอะไร
นี่ว่าใช่อีก
แบงค์สี่ห้าเหรอ
แบงค์สี่ห้า
ครับ เมื่อกี้ครับ
ไม่ใช่ว่าแบงค์ร้อยมันบอกใบสี่ห้า
ครับเมื่อเมื่อกี้
เลขร้อย
หมายถึงว่า เลขสี่ห้าอันนี้
โอ้
ทุกครับก่อนทุกครับก่อนทำบุญเสร็จแล้วทุกครับก่อน
พออีก ลูกค้าด้วยนะ
ครับมา
รดน้ำมนต์ไหมรดสักนิดไหมอ่าให้หน้าตารด
ไม่ไม่
อ๋อไม่ลดไม่ลดครับ ไม่ลด
รถกลัว
อ่ะ ไม่ลดกลัวครับ
แล้วก็เอาเอานี่แต้มเฉยๆลูกจด สีขาว
ไม่
อืม กลัวแล้ว
เลขอะไรนะ
เลขห้าหก
ห้าหกกับอะไรนะ
ห้าหกเจ็ดอันนี้ กับอันนี้ด้วยกับอันนี้ด้วย
เลข ตัวตัวบอกเลขอะไรนะ
กับอันนี้
เก็บออกมาให้ให้
กับอันนี้
ให้
กับอันนี้ให้หมดเลย
ห้าหกกับอะไรนะ
กับอันนี้กับอันนี้ให้หมดเลย
อันนี้ให้หมดเลย
โตโต้ชอบชอบตัวไหนลูก
ชอบตัวตัวที่นี้
สี
สี่
สี่หนึ่งห้า
แต่ชอบตัวที่ อันที่ชอบอันนี้พี่ไม่ชอบ อัน อัน พี่ไม่ชอบอัน พี่ไม่ชอบ พี่ไม่ชอบไม่ชอบอันนี้พี่อยากอันนี้ ให้หมดเลย พี่กับอันนี้ ให้หมด
ไหนไหนบางตาเนาะ
พี่จะเอานี้
เอาไหน
ให้หมดเลย
พี่จะเอาให้หมดเลยบอก
อืม เอามากินเอามากิน
จะกินอะไร
เอากินอันนี้ ผีไปยังลง
แปลว่าสิเอาเบิดเลขทั้งหมดเนี่ย
เลยไปไปเรื่องนี้
มีสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า
อืม
ให้
นี่ครับ นี่ครบเลขทั้งเบิดนี่
ให้
ไม่จับมือเลย
สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า
มาทำไม มาทำไม มาทำไม
เอานี่ให้หลวงปู่
แปดหก
อันนี้ให้หนูดู